วัสดีครับ
ก็ไปร้องให้ไปร้องมึงอีกดูหน่อยแต่ว่ามันมันมันมีเลขสามส่วน
ครับลาวเหอไทยพ่อ
ไปด้วยกัน
ไปด้วยกันวันนี้เลยเหรอ
เออวันนี้เลย
ครับกัน
สมมุติเนาะสมมติว่ามันออกไทยแล้ว
ครับผม
ตัวนั้นตัดทิ้งตัวนั้นตัดออก
ครับ
วันนี้ก็จังไปให้เพิ่นเละลาว
ครับ
ฟังเด้อเขียนไว้เด้อเตรียมตัวเด้อ
ครับผม
ลองมึงอีกจักงวดสองงวดเนาะ
ครับ
<coughs> ลาวไทยไปด้วยกัน
พ่อ ลาวไทยไปด้วยกันเนาะทั้งลาวทั้งไทยเลยเนาะพ่อเนาะ
วันที่สิบหก ครับลาวแล้วก็ไทย
ครับ
ไปด้วยกัน
พ่อมีฝันบ่เมื่อคืนนี่ฝันดีบ่พ่อเมื่อคืน
ศุกร์ที่สิบหก มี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 สามตอนที่ว่าต่อไปนี่ละ
ครับเว้าเรื่องฝันสู่ฟังก่อนแน่พ่อ
เอาเลขเด่นก่อนเลขคำนวณก่อนเอา
อ้าวคำนวณคำนวณ ลาวกับไทยไปนำกันแม่นบ่ครับ
สองหกเก้า
ฮะ
สอง สองหกเก้า
สอง
หก
หกเก้า
จับคู่
อันนี้คือเลขเด่นบ่พ่อเดี๋ยวก่อนพ่อเดี๋ยวใจเย็นๆพ่อเดี๋ยวใจเย็นผมเขียนบ่ทันผม
สอง ครับ
อืมเดี๋ยวผมเขียนก่อน
เออเอา
เพราะว่าผม สอง
หก
หก
เก้า
เก้านี่คือเลขเด่นบ่พ่อ
ครับจับคู่สองเก้าโอ้ยสองหกสองเก้า
จับ จับคู่สองหก
สองเก้า
สองเก้า ครับ
หกเก้า
หกเก้า
ฝันบ้าน
หกเก้า
ฝันบ้านเลขที่สองสี่สอง ตัวเก้าวันมาบอกว่าหันนี่เอาไอ้เล้าน่ะ
ฝันว่าจังไดก็พ่อ
ฝันว่าเขาจัดงานอยู่บ้านเลขที่สองสี่สอง
ครับ
แล้วก็จับคู่กับสองสี่สองสองเท่านั้น
อันนี้คือฝันมันบ่พ่อ
ครับเอาสองสี่แล้วก็สองสอง
สองสี่ แล้วก็สองสองอันนี้คือเลขฝันเนาะพ่อเนาะ
สองสอง ครับ เลขสามตัวก็อยู่ในนั่นละ
เลขสามตัวอยู่ในสองหกเก้านี่บ่พ่อ
เอออันนั้นคู่เลขอันเลขอันคำนวณนั่นน่ะเลขฝันเก่าไหนนี่ละน่ะ
เลขฝัน สองสี่สองนี่บ่พ่อ
สองที่สอง ครับ เอาเลขธูปมาน่ะ
สอง อะ
เลขธูป
เอาป่านนี้มีทูบนะบ่พ่อ
จุดขั้งแรก เลขธูปจุดเป็นครั้งสุดท้ายของปีบ่คันได้อยู่จักเสียปีนี้
ปีนี้ห้องก็เริ่มจุดห้องก็จุดส่งท้ายปีเก่าแม่นบ่พ่อ
ครับ
เอาธูปตัวใดพ่อ
ธูปสามสามศูนย์
จุดเมื่อคืนนี่บ่พ่อ
จุดเมื่อคืนนี่แหละทำความสะอาดไม่ เบิด สีดน้ำหอมน้ำหยางจุดธูปจุดให้ไหม
ครับ
บูชาธูปไอ้ไข่มา
ครับ
สามสามศูนย์
สามสามศูนย์
จับคู่ก็สามสามแล้วก็สามศูนย์
จับคู่สามสาม แล้วก็สามศูนย์
เออ แล้วก็ตัวระวังที่สุด
ตัวระวังระวังนี่สำคัญเด้อพี่น้องระวังคุณพ่อนี่เขาดีขนาดเลย
สองเจ็ด
ตัวระวัง
สองเจ็ด
สองเจ็ด
และก็ศูนย์เจ็ด
แล้วก็ศูนย์เจ็ดเอ้าระวังมีสองตัวแล้วเนาะพ่อเนาะ
มันสองตัวงอนเนี่ยมันมันสองส่วนเด้
ครับ
มันทั้งลาวทั้งไทยเด้
ทั้งลาวทั้งไทยอยู่น้ำกันเด้อ เอฟ ซี นะครับ
เออเอา
นี่นะครับ
เอามีเท่านั้นเด้อ
เดี๋ยวคุณพ่อให้ผมทวนตัวเลขก่อนพ่อ
ครับ
เอาสำหรับ อ่าตำลาวตำไทยคุณพ่อสวัสดิ์ชัยภูมินะครับหรือว่าผู้เฒ่าเฝ้าบ้านเนาะพ่อ ผู้เฒ่าเฝ้าเฮียน
ครับ
วันนี้เป็นวันที่สิบหก แม่นว่าพ่อ สิบหกเนาะ
แม่น
วันนี้เป็นวันที่สิบหก
สิบหก
ลาวก็ออกไทยก็ออกแต่ว่าออกคนละเวลา คุณพ่อเด่นมาให้เนี่ยทั้งไทยทั้งลาวแม่นบ่พ่อในคลิปนี้
แม่น
อ่าเลขเด่นมีสองมีหกมีเก้า จับคู่สองหกสองเก้าหกเก้าถูกต้องป่ะพ่อ
ถูกต้อง
เป็นบนให้เป็นล่างพ่อในชุดนี้
ก็บ่พ้นแต่เก่าก็ มันมากลับ ให้พ่อเห็นมันตกผิดก็อยากให้กลับน้ำนั่นละ
ครับเป็นบนให้เป็นล่าง
เพราะว่างวดมันเขาให้เขียนให้เพิ่นให้ไปสี่สามเออสามสี่มันบ่
ครับ
มันจะออกสี่สามแล้วมันก็เลยย่านมันเป็นคือเก่าเนี่ยนะ
ครับอย่าลืมครับตัวเลขก็แล้วกันเนาะ
ครับ
สิเป็นทั้งเทิงให้สิเป็นทั้งลมหลายพ่อมั่นใจ
เอาแต่เก่ามันก็ เป็นในทั้งสองอย่างอ่ะสำหรับเราด้วยน่ะ
เป็นเด้อ เอาบวก บวกบนบวกล่างทั้งไทยทั้งลาวไปน้ำกันบนล่างไปน้ำกันเลยเนาะพ่อเนาะ
ครับ
ตำไทยตำลาวคุณพ่อสวัสดิ์วันที่สิบหก แต่ว่าสิออกกันต่างคนละเวลานะครับเวลารัฐบาลไทยคือ บ่ายสามโมงถึงบ่ายสี่โมงเนาะพ่อเนาะ
ครับ
บาทนี้ ตำลาวสิออก สองทุ่มครึ่งของมือเดียวกันเนาะพ่อเนาะ
ครับ
ในแนวทางตัวเลขนะครับเลขเด่นมีสองมีหกมีเก้าจับคู่มีสองหกสองเก้าหกเก้า เลขฝันคุณพ่อ เลขฝันคุณพ่อฝันว่าจังไดก็พ่อ
เขาจัดงานอยู่หน้าบ้านเลขที่สองสี่สอง
สองสี่สองอยู่บ้านเลขที่สองสี่สองนะครับ คุณพ่อก็เลยมาแยกให้นะครับสามตัวมีสองสี่สอง อ่าแล้วก็สองสี่สี่สองสองสองแม่นว่าพ่อ
แม่น
บาทนี้เลขธูปธูปนี่ปีหนึ่งบ่จุดเพิ่งจะมาจุดเอาเดือนนี้แม่นบ่พ่อ
ครับ
จุด จุดทำความสะอาดศาลแล้วมาจุดขอส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ได้สามสามศูนย์ บาทนี้ก็มาแยกออกไปเป็นสามสามกับสามศูนย์แม่นบ่พ่อ
แม่น
บาทนี้ตัวระวังสำคัญที่สุดนะครับเลขคุณพ่อสวัสดิ์นี่ออกดีตัวคือตัวระวังนะครับ มีสองเจ็ดกับศูนย์เจ็ดนะครับเลขตัวระวังนะครับนี่แน่นอนขนาดเด้อพี่น้องอย่าลืมนะครับ ขันออกไทยแล้วกลับไปนั่มไปฮอดลาวคนเด้อนะครับให้ไปถึงลาวเลยครับข้ามโค้งไปเลยนะครับขันมาไทยแล้วกลับไปข้ามโค้ง นะครับ
แต่ว่าให้คนฟังแน่
ครับ
ถ้ามันออกใช้แล้วอย่าเอาไปซื้อลาว
ครับ ตัวใดออก
สำหรับคู่ใดนี่
ตัวใดคู่ใดออกแล้วเนี่ยตัดออกไป
คู่ บ่ต้อง บ่ต้องเอาไป
ครับ
เอาไปได้ก็บ่ซื้อ
โอ้ ครับ ฟังเอาเด้อพี่น้องเด้อคันตัวใดมันออกมือนี่บ่ายสามโมงนี่ ออกไปแล้วนี่ตัดออกไปเลยเนาะพ่อเนาะ
ครับ
แล้วเอาส่วนที่เหลือนั่นไป ไปข้ามไปลาว
คำไปลาว
ข้ามไปลาวเลยเนาะพ่อเนาะ
แต่พอแนมาได้น่ะมันเป็นจังซั่น
ครับผม โอ้เด็ดเด็ดเลยนะครับมือนี้คุณพ่อสวัสดิ์
เนาะ
ชัยภูมิ
ถือว่าถือก็จะเฝ้าว่ากันเด้อ
ครับเอาขอบคุณคุณพ่อหลายๆครับพ่อครับ
มันก็มีหลุดมีบ่หลุดครับขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ